เรื่องมันเกิดมาตอนที่ดาวมาคลอดลูกที่บ้านเกิดในจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน โดยที่ดาวทำงานกับสามีที่กรุงเทพ แต่พอถึงเวลาจะคลอดลูก ดาวเลยเลือกจะมาคลอดที่บ้านเกิด เพราะจะได้มีพ่อแม่ดูแล โดยให้สามียังคงทำงานอยู่ในกรุงเทพ โดยบ้านของดาวนั้นมีพ่อแม่ชื่อลุงชัยและป้าดา เป็นเจ้าของ และยังมีลุงบุญมีซึ่งเป็นลุงแท้ๆของดาวอาศัยอยู่ด้วย โดยลุงบุญมีมีอาชีพเป็นคนรับเช่าพระเครื่อง และมีความรู้ด้านเครื่องรางของขลัง ในเย็นวันนั้นดาวจะไปเก็บผ้าที่ตากไว้ โดยนำลูกน้อยมาด้วย ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงมีใครมาเรียก พอดาวหันไปดูปรากฏว่าเป็นหญิงชราคนหนึ่งมายืนท่าทางประหลาดมองไปที่ลูกของดาว ดาวถามหญิงชราว่ามาหาใคร แล้วหญิงชราคนนั้นก็ทำท่าทางแปลกๆมองไปมารอบบ้าน แล้วหญิงชราบอกว่าลุงบุญมีอยู่หรือเปล่า ขอเข้าไปหาหน่อย ดาวรู้สึกลังเลสักพัก แต่ก็เรียกเข้ามาในบ้าน แต่แค่ช่วงกระพริบตาหญิงชราท่าทางแปลกๆก็ไปอยู่ตรงที่ลูกของดาวนอนในเปล และก็พูดซ้ำๆว่า เด็กคนนี้น่ากินจัง ดาวกลัวและตกใจกับภาพตรงหน้าจึงได้ตะโกนเรียกพ่อกับแม่มาช่วย พอสิ้นเสียงหญิงแก่คนนั้นก็วิ่งพรวดออกไปทางหลังบ้าน พอพ่อกับแม่มาถึง ดาวก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ลุงชัยจึงบอกว่าให้ไปคุยกับลุงบุญมีดีกว่า เพราะพ่อกับแม่เชื่อว่า ยายคนนั้นต้องเป็นกระสือแน่ๆ พอดาวมาคุยปรึกษากับลุงบุญมี ลุงบุญมีก็บอกว่ากระสือคงจะได้กลิ่นคาวเลือดของโลกเด็กเกิดใหม่ และได้กำชับว่าช่วงนี้อย่าปล่อยลูกไว้ตามลำพังเด็ดขาด แล้วตอนค่ำของวันนั้นเอง ดาวได้ให้นมลูกและได้พามานอนในห้อง พอเห็นว่าลูกนอนหลับแล้ว ดาวจึงได้ออกไปอาบน้ำข้างนอก และในไม่กี่อึดใจก็มีลิ้นยาวเหยียดจากนอกหน้าต่างมาเลียตรงที่เด็กทารกนอนอยู่ พักต่อมาดาวอาบน้ำเสร็จและกำลังจะเข้านอนแต่ก็ตกใจสุดขีดเมื่อไม่เห็นลูกน้อยของตนเองนอนในเปล แล้วก็ต้องสยองสุดขีดเมื่อมองไปนอกหน้าต่าง เพราะมีผีกระสือรูปร่างสุดสยองแลบลิ้นอยู่นอกห้องนอนของเธอ ดาวจึงตะโกนเรียกพ่อและลุงบุญมี แล้วพอลุงชัยกับลุงบุญมีวิ่งออกมาตรงชานบ้านและมองขึ้นไปตรงหัวระเบียง ก็พบกับผีกระสือที่แสยะยิ้ม โชว์เครื่องในของมัน ลุงชัยจึงตะโกนไล่ส่วนลุงบุญมีนำปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปที่กระสือตนนั้น แล้วลุงมีก็ลั่นไกไปที่กระสือตนนั้น เมื่อยังไม่เห็นผล จึงยิงอีกที แล้วผีกระสือตนนั้นจึงได้ลอยหนีไปทางท้ายป่า จังหวะเดียวกับที่ดาววิ่งออกมาดาวบอกว่าลูกของเธอหายไปและแน่ใจว่าต้องเป็นฝีมือของผีกระสือตนนั้นแน่ๆด้วยความร้อนใจทั้งสามจึงรีบวิ่งออกไปตามผีกระสือตนนั้น และพอทั้งสามเจอผีกระสือตนนั้นแล้วทั้งสามจึงวิ่งไล่ตามเจ้าผีกระสือตนนั้นแล้วผีกระสือตนนั้นก็ลอยหนี ลุงชัยและลุงบุญมีระดมยิงไปที่ผีกระสือตนนั้นแบบไม่ยั้งมือ พอสักพักเจ้าผีกระสือก็ลอยขึ้นหนีหายไปภายในกิ่งก้านของต้นไม้ ระหว่างนั้นดาวก็รีบวิ่งตามมาด้วยความร้อนใจ แล้วเกิดสะดุดกับกิ่งไม้ล้มลงไป พอกำลังจะลุกขึ้นมาก็ตกตะลึงกับภาพตรงหน้า เจ้าผีกระสือตนนั้นได้ลอยปริพุ่งเข้ามาหาดาว ลุงบุญมีอาศัยจังหวะนั้นท่องคาถาปลุกเสกไปที่กระสุนปืน แล้วยิงไปที่กระสือตนนั้นทันที ผีกระสือได้รับความเสียหายจากกระสุนอาคมจึงลอยหนีหายไป บุญมีเห็นว่าผีกระสือตนนั้นได้รับบาดเจ็บแล้วจึงบอกให้ลุงชัยและดาวกลับไปรอที่บ้านก่อนส่วนลุงบุญมีจะตามเจ้าผีกระสือตนนั้นไปเองแล้วลุงบุญมีก็เดินเข้าไปทางป่าลึกเพราะเหมือนลุงบุญมี รู้จุดหมายว่าต้องไปที่ไหน ไปได้สักพักก็พบบ้านกลางป่า พอเจ้าผีกระสือเข้าร่างเดิมของมัน ก็ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดจากกระสุนอาคม ลุงบุญมีรอให้หญิงชราดิ้นทุรนทุราย พักแล้วพอร่างของหญิงชราสงบลง พอหญิงชราคนนั้นลุกขึ้นมาลุงบุญมีก็ได้ถามว่า หลานของแกอยู่ไหน หญิงชราก็บอกว่าไม่รู้ ไม่ได้เอาไปด้วยด้วยท่าทางที่เหมือนกำลังจะขาดใจ และยังไม่ได้ถามอะไรต่อ หญิงชราคนนั้นก็ล้มลงขาดใจตายไปต่อหน้าลุงบุญมี ตัดภาพมาที่สองพ่อลูกกำลังเดินจะเข้าบ้าน แล้วต้องตกใจเมื่อเห็นป้าดาอุ้มลูกของดาวรออยู่หน้าบ้าน ดาวดีใจมากรีบวิ่งไปหาลูกทันที พอพาลูกเข้านอนดาวก็ได้ถามแม่ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ป้าดาเล่าว่ากำลังไปหาหลานก่อนนอนแต่เห็นหลานฉี่ในที่นอนจึงพาหลานไปล้างเนื้อล้างตัวในห้องน้ำด้านล่าง พอเรียบร้อยแล้วกำลังจะขึ้นบ้านก็ได้ยินเสียงปืนป้าดาจึงพาหลานหลบออกมาอยู่ด้านนอกแล้วพอสักพักขึ้นมาบนเรือนก็ไม่เห็นใครแล้ว ดาวประหลาดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ยังไงลูกของเธอก็ปลอดภัย